สงกรานต์
โอเค
น้ำ
ขัน
แป้ง ดินสอพอ ดินสอพอ ดินสอพอ
เอ้าฝรั่งอะ
ขัน
ขัน
ไปแล้วมา
ไปแล้ว
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
วันเรียนจบม.ปลาย
ดอกไม้
ผู้คน
นักเรียน
ครู
เงิน
การ์ด
ตาย
ทีสิทธิ์
โอ้โหเล่มวิทยานิพนธ์
คอมพิวเตอร์ต้องใช้พิมพ์
นักศึกษา
ครูตรวจไง
สมอง
หัวใจ
เวลา
นาฬิกาไว้ดูเราทำงานไหม
ไฟล์ PDF
ไว้บายเวิร์ด
หนึ่ง สอง สาม
ไอ้กินไม่ออก